เอามายังของของของก็เป็นจังซี่ป่ะเจียนจียูอีเจียนจียูอี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนพบกับ
สวัสดีครับพี่น้องบ่ท่านได้อ่านคอมเมนต์จากกันเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขอไปหลายๆเด้อมามามาครับพี่น้องครับ
ช่องหมอลำมักจ่ม Official เอาเมื่อนี้
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่าน
เมื่อนี้ เมื่อสันมันดีนะครับ ผมสิต้อนรับอันลูกไผ่จีน
ลูกไปจิ
ลูกไผ่เจ๊กลูกไผ่จีนนะ
นี่บ่ลูกเคยบ่
บ่ผู้แม่เห็นบ่สุด
อันนั้นลูกไผ่นี่ลูกเคยบ่
นี่ลูกเคยเนี่ย
ก็สีนี้ไว้เนี่ย
ห้วยอาจารย์
เออไว้ได้ถวย
เอาสิมากินพี่นางจังไหนเนาะ
บ่จะใส่บ่ถวย
เมียนอาจารย์นี่ครับพี่น้อง อันเมื่อนี้บรรยากาศก็มาเกิดน้องเบียวนะครับพี่น้อง
สามคน
เนี่ยเจ้าของวันเกิดบ่สำบาย
พี่น้องครับ วันเกิดหลายผู้หลายคนมื้อนี้จัดร่วมกันเลย
ปากกอง
มันเกิดไปแน่มื้อนี้
YouTube ทุกท่านนะครับโคราช
น้องคำเบล แล้วก็คิวซี่
อะไรมาดู ยี่สิบสองของผู้ใด
โอ้วันเกิดเจ้าความเตียนี่
อ่าคิวซี่แล้วก็พี่สาวโคราช
โอ
ยี่
อ่า
้
ตุ้ม
ยี่ยี่สิบสองของคิวซี่วันนี้
ยี่สิบสองของเบล ยี่สิบสองเบลยี่สิบสามล่ะ
อ่า
เออยี่ยี่
ยี่สามคิวซี่ คิวซี
เออยี่ยี่สิบสองในของเบล
เออยี่สิบสามคิวซี
ยี่สิบห้าของ
ยี่สิบสามคิวซี่ยี่
เออ
ยี่สิบสี่ของยายปวง
ห้าพี่สาวโคราช
อ่ายี่สิบสี่ของยายปวงมา
ของ
เดือนไหนเดือนไหน
ท่านโอ
เดือนตุ้ลา
โอ้ย
โอ้ครับครับเอามื้อนี้ครับบรรยากาศอ่า
เอาของอาจารย์เรียนได้คือว่าเปลี่ยนเกิดเออ
สบายสบายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กระจายงานเกิดผมมานี่แหละนี่ยี่สิบแปดนี่ไม่
อ่า
เอา
ลักษณะแบบว่ากันเองกันเอง
ได้ใจเยอะเด้อ้าวเกิดผม
มันสิตูดกินง่ายแท้ละบางนี้ยี่สิบแปดเด้ในเดือนเนี่ย
เนาะจัดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าจัดร่วมกันเลยนะครับ
เอาไปใส่ผัก
สำหรับวันเกิดน้องเบลนี่เนาะเอา
มากันหลาย
เจ้าของมันเกิด
พี่
หน้าหลาย
บ่ค่อย
น้องครับไปเบิ่ง
ตา
สำบายปานใดพี่น้อง
บรรยากาศกันเรื่อยๆครับ
กระเบี้ยงเดี๋ยวไอ้เถอะเด้อ
บรรยากาศครับบ้านหลังเล็กๆครับจะมีความสุขนะพี่น้องเด้
โอ้ยคอมเมนต์กับบริอ่านแล้วพี่น้องขอโทษขอไปหลายๆเด้อมาเสียให้แอดดี้อ่านมันค่ะเกี่ยวหมากอยู่
อนะครับ ศิลปินมาหลายผู้หลายคนยายพวง เสียอ้อขนส่งพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่สาวโคราชนะครับขอบคุณพี่สาวโคราช
การระเบียงเจ้าไม่ใช่
ไปทุบออกมาอีกแผ่นเลยไหม
เพิ่นเป็นเจ้ามือใหญ่ให้
โอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อพี่สาวเฮา
อยู่ในเงี้ยน่ะ
พี่เก๋แล้วก็พี่เบนโซ่น้ำ
มันว่ามีเราตั้งไว้ข้างนอกนี่ละ
เอาอาจารย์เจะกินแบบต้มติ
แล้วก็ นะ เนี่ยแล้วยายย่าไปใช่ไหมคือจังไปจังหันนี่ไหม
อันนี้ผมจะกินแบบตัวน้องอาจารย์นี่นะ
ก็จะกินแบบต้ม
แดงเอาพัดลมให้แม่น้ำแม่แม่ลืมพัดลมอีกแล้ว
เออไปจังไหนนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุคน
แล้วก็นั่งอยู่หมองเขานั่งอันเดียวหมองเขานั่งประชุมกันว่าอันเดียว
อ้าวเจียกอาวุธบันเจียกคนน้ำ
เออตัวเขียวๆหลังมาเนี่ยเขาเอากระทะลงหม้อแล้วโอ้ยยังเกาะ
เออสุดมาใส่กะทิอันนี้ละแหม่ เออ โทษเสียงโทษเสียง
เอาอันยังก่อนหมูจุ่มยังก่อน
อะไรสดอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ
มาพี่น้องมาครับโอ้ยเนาะอ่านบ่ทันอ่านให้แน่เด้อผู้ใดอ่าน
น้องเหลียมาบ่ครับเอิ้นมาอยู่ครับ แต่ว่าอั่นถ้าเบิ่งว่าแกสิอั่นออกมาง่ายบ่ซั่นเด้พี่น้องมันคาเล่นเกมอยู่
น้องเมย์ น้องเมย์มาไม่มาครับมา สุขสันต์วันเกิด
สวัสดีแม่แอร์นะครับผม
ครับพี่แอร์สวัสดีครับ พี่อาจารย์ม่อมแม่มมามาอาจารย์มา พี่บัวไขสวัสดีครับสวัสดีพี่ยาย่าครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่สายฝนครับ
เอ่อมียากันยุงไหมคะ ยุ่งได้หลาย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
อัน
ยุง
นะครับ
เดือนกันยามีก่อย่อบ่ครับเนี่ย
ชุดคิวซี่วันเอาว่าคิวซี่สุดแน่นอนเลย
แนวอันแนวไผ่จีนพี่น้องลูกไผ่เจ๊กไผ่จีนเจ้าน้อยเพิ่นสิเอิ้นกันป่าป้าหมามาเด้อน่ะ
กันหนาว
โอ้ยผ่าป้าผ่าป้าผ่าหยานี่บ่
เอามันจะตั้งได้เหรอ มันสิบเรื่องนางเตี๋ย
ได้ป่ะเดี๋ยวอ่ะ
นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องห้องห้อง
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
คันบ่เป็นตาห้องกับบ่ห้องก็ได้เด้อหัวหน้า
ห้องห้องได้แล้วได้แล้ว ได้ได้ได้ประเดียงอ่ะประเดียง เดี๋ยว
วิทย์กันบ่ล่ะคือบ่ตูดไปทั้งเจ็บปวงขวดเอาขวดน้ำออกตัว
อุ้ย
เอาออกเอาออกแนวอันนั้นไอ้คนนั่งเขี่ยวเด้อเขี่ยวเด้อพื้นที่อะ
ปาดวันเกิดหลายงานจัดร่วมกันเลยตอนนี้
จัดร่วมกันมีสาวโคราชเล่าว่าให้จัดร่วมกันเลย
ใครอยู่ก็กินลูกชิ้นได้สองหน่วยอยู่ก็เลยฟ้าวค่ายเลย
กินเบอร์ดีได้แม่กินเบอร์เยี่ยมเนี่ย
จัดอิ่มก่อนบ่
ด้านอิ่มก่อน
แม่สองก็กิน
ปาดสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อพี่น้องครับผม
อ่านคอมเมนต์นำกับบ่ท่านยังว่าพี่น้องสวัสดีครับ เสียออกมีเรื่องกินไหมเนาะว่าแต่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับเสียออกสุดยอดอยู่แล้ว
เอากูก็เกิดด้วยกันเนาะ
จวดจวด
สวัสดีครับจวดจวดบัดว่าสบายดีพี่น้องทางฝั่งซ้ายนำเด้
เกิดอยากกิน กูก็ได้ซ้อมมาแล้ว
อสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่สาว้โคราชเพิ่นว่าสลองงานแต่งเรื่อง
โอ ย
เอากันไล่เก่งๆออกมา
งานวันเกิดวันเกิดครับวันเกิดพระเอกเบลเกิดมื้อนี้ยี่สิบ
ไล่ยังรถจะเป็น
เออ
สอง
นั่นนั่นเพื่อจิตพวก
พี่นางเกิดยี่สาม
ยี่สิบสามนี่แม่นคิวซียี่สิบห้าแม่นพี่สาวโคราช
ยี่สิบแปดเป็นข้าหมาบ้านเนี่ย
คือผมอ่านจัดมือนี่
เข้ามาบ่
เออ
ได้ได้ผมไม่ได้ใจดีได้ยินแบบ
โอ้อาศัยเลย
ก็ ก็สิว่าอาศัยกินนะ
ตูดซะกันเลย เออเอาเอาเอา
เนี่ยแล้ว
สวัสดีค่ะพระเอกฟุก
กินสวัสดีครับผม กินข้าวแล้วก็มากินยา เออ กินข้าวแล้วแล้วก็กินยาพักผ่อนหำ
โอ้ดีครับจานเพิ่นว่างาน งานข้างบ้านขึ้นนี่วันแม่นครับเพิ่นเป็นมิวสิกเพลงให้พอดีเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
คันบ่เบิดไอ้แอดสิเป็นผู้เมียนเนาะ
งานกินดองลู่ซี่บ่ครับบ่แม่นครับงานวันเกิดพระเอกเบลงานวันเกิดพี่สาวโคราชงานวันเกิด
ว่างดอกโอเคเป็นหยัง
คิวซี่นะครับ
สบายดีบ่ลูกผู้อันบ่ปานใดครับแม่เพราะว่าอาทิตย์ก่อนนั่นเข้าโรงพยาบาลอยู่ แต่ว่าก็ไข้ขึ้นแล้วล่ะครับ
ว่าจะไล่สดมือนี่บัตรเลื่อนไปยิ้มที่บัตรพ่วงบัตรเอาเอาหยังเอาของมาแจกเหมือนเราเด็กแม่พวกปลาเผาพวกปลาอบโอ่งกับตำตุ่มตำน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง
จ้าอันว่าจะเลื่อนว่าจะไล่มื่อนี้
โอ้ยตุ่มโฮม
เอาคิวซีไปใส่นี่
เลื่อนไปใช้ยีซี่ซ้ำ
อ่าพี่น้องครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ พี่น้อง นี่นะครับวันเกิดน้องเบน Happy Birthday นะครับ
เพิ่นยากเพิ่นสิประชุมมันหมอลำเพิ่นสิเว้าอยู่น้องแอ